สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไอซ์นะคะ
เอ็มครับ ไอซ์ถ้าถึงความสุขเนี่ย
คะ
ไอซ์จะนึกถึงอะไร
ถ้าพูดถึงความสุขแล้วก็ไอซ์ก็จะนึกถึงวันหยุดค่ะ วันหยุดที่เราสามารถไปเที่ยวกับครอบครัว ไปเที่ยวกับเพื่อน ใช้เวลาด้วยกัน ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้งต่างๆ ไอซ์คิดว่ามันคือความสุขค่ะ
และไอซ์รู้ไหมวันแห่งความสุขของไอซ์อ่ะยังมีคนกลุ่มหนึ่งนะที่สละวันแห่งความสุขเนี้ยไปนั่งถักไหมพรมถักผ้าพันคอ ถักหมวกกันหนาวเนี่ยให้แก่กลุ่มคนที่ประสบภัยหนาวด้วยนะ
เหรอคะ ที่ไหนอะคะ พาไปหน่อยสิ
ปะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟ เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรนะคะ
ซึ่งก็เป็นสถานที่พวกพี่ๆโรงบ่มอารมณ์สุขนะครับที่เป็นสถานที่ในการทำกิจกรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาหัวหน้าโครงการของโรงบ่มอารมณ์สุขกันนะครับตามมาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่นิ้งนะครับหัวหน้าผู้ริเริ่มโครงการโรงบ่มอารมณ์สุขนะครับ หลักจะถามพี่นิ้งว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ให้พี่นิ้งเนี่ยคิดโครงการดีๆแบบนี้ครับ
ก็แค่เราอยากจะมีพื้นที่เล็กๆพื้นที่หนึ่งที่ว่าเออให้ทุกคน มาสร้างความสุขด้วยกันสร้างความสุขยังไงก็คือโดยการลงมือทำโดยการแบ่งปันเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนั่นคือพื้นที่ในการสร้างความสุขแล้วไม่ต้องพื้นที่ใหญ่ๆแค่พื้นที่เล็กๆพื้นที่หนึ่งนั่นเองพี่พูดง่ายคือพี่พี่พวกสุขนิยมนั่นเองเลยอยากจะทำอะไรที่มันมีความสุขความสุขก็คือการที่ได้ลงมือทำอะไรแล้วก็ได้แบ่งปันให้กับคนอื่น
แล้วทำไมพี่อิงถึงเลือกที่จะทำแบบนี้คะ
อ่าต้องเข้าใจก่อนว่าคือหนึ่ง เรามีอากาศหนาวมันมีทุกๆปีใช่ไหม
ค่ะ
คือพี่ไม่ชอบทำอะไรเมื่อเกิดวิกฤตแล้วจึงจะลงมือทำแต่เราทำไว้ก่อนเลยก็คือโครงการก็บอกแล้วสามร้อยหกสิบห้าวันก็คือเหมือนกับทุกๆคนมีเวลาว่างก็ลงมือทำสิ่งดีๆก็คือไม่จำเป็นว่าต้องมาถักที่นี่ทุกๆเดือนแต่สามร้อยหกสิบห้าวันในที่นี้หมายถึงว่า ทำอยู่ที่บ้านก็ได้เราก็ส่งมาทางไปรษณีย์ก็คือเหมือนกับทุกๆคนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในสามร้อยหกสิบห้าวันนี้ทำให้เป็นประโยชน์ยังไงก็คือเนี่ยโดยการลงมือถักไหมพรมเพื่อจะแบ่งปันในพื้นที่ประสบภัยหนาวเป็นส่วนหนึ่ง
แล้วถ้าพวกผมเนี่ยสนใจที่จะมาเรียนผมสามารถเรียนได้ไหมครับ
ได้ครับผมก็คือ เอาง่ายๆคือถ้าเกิดน้องมาด้วยใจน้องลงมือทำมันเลยแล้วก็ต้องการที่จะ งานชนิดไหนถักอะไรลงมือลงไปทำได้เลยไปหาคุณครูได้เลยเหมือนกับเป็นการอ่าร่วมด้วยกันแบ่งปันมากกว่าตรงนี้เราไม่ได้เปิดเป็นโรงเรียนสอนแต่ถ้าเกิดเราสนใจเราลงมือทำได้เลยว่า อาจจะเริ่มจากลายง่ายๆพื้นฐานง่ายๆแล้วก็ทำมันเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ ขอตัวไปเรียน
ครับผมครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับป้าตุ๊กนะคะ แล้ววันนี้จะให้ป้าตุ๊กสอนการทำโครเชต์นะคะ ถักหมวก ป้าตุ๊กเคยไปร่วมกิจกรรมแบบแจกของกับทางนี้บ้างไหมคะ
มีคือเวลาจะทำใช่ไหมคะ แล้วก็ที่ไปเนี่ยก็คือจะไป ให้กับเด็กที่พุทธมณฑล บ้านรวมน้ำใจเสร็จแล้วพอไปถึงเนี่ย จะมีความสุขมากเลย เพราะว่าเราจะเอาของของเราที่ทำไปทั้งหมดเนี่ย เอามาเรียง แล้วก็จะมีเด็กเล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 ็กเด็กน้อยเด็กน้อย ก็จะไปลองใส่แต่ละคนเขาก็มาเลือกของเขาเองว่าเขาชอบสีอะไรเขาก็ใส่ ลูกคนทำโอ้ มันสุขมากเลยแบบสุขในใจแบบโอ้แทบแบบ น้ำตาไหล
วันนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าความสุขที่เกิดจากการให้ เป็นความสุขที่ทวีคูณ คือสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ ถ้าเราทุกคนรู้จักให้รู้จักแบ่งปัน รอบตัวเรานั้นก็จะมีแต่รอยยิ้ม และประเทศไทยก็จะมีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสุข